เพื่อนๆเคยเป็นแบบผมไหมครับ วันแรกตาแรกของวันทุกคนมักจะดวงดีเสมอครับ หลังจากนั้นนะครับผม บอกเลยครับ มหาสมุทรโคตรโคตร
สองเสียงสามเสียง มาแถวนี้พี่
หน้าประตูเราเหรอ
น่าจะเข้า
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอเค เซฟพี่เลยพี่มีกุญแจ
ผมพี่มีการ์ดฟ้าปะถ้าไม่มี
เองเปิดเลยก็ได้พี่มีเปิดเลยก็ได้
หายผมลืมเอากระเป๋ามาอุ้ยของแดงออกพี่
เอาเลย สี่ช่องไหมเหรอ
สีส้มอุ้ย
บอทเหรอ
ดีวะ ยิงเหี้ยตกใจหมด ผมเปิดเซฟทิ้งละ ผมยิงคนไม่ได้ไม่งั้นเอาไปฝากของละ
ฝากเลย
มันเป็นพี่เวฟยิง
หืม ใครบอทเลยเหรอ
อะไรนะพี่
ใครยิงวะ
เอาพี่ไม่ได้ยิงคนตาย
เปล่าตรงไหน
ไอ้ข้างนอกอ่ะอุ้ยของแดงสองอันพี่
เอาเลย
ผมลืมเอากระเป๋ามา
เอ็งเอาไปฝากดิ
ผมยังไม่ยิงใครตายอ่ะผมฝากไงอ่ะ
ฮะ
ยังไม่ได้ยิงคนตายเลยนี่มันต้องยิงคนตายก่อนวะ
เอาเหรอ งั้นถ้างั้นเองก็ มีเซฟอันหนึ่งสี่ช่องใช่ไหมล่ะ เฮ้ยคนเข้ามามั้งเฮ้ยของแดงอย่างวะพี่เฮ้ยรถ พี่เจอรถ ได้รถแล้วใช่รถแดง
ก็แดงเหรอพี่ ไว้
พี่เอาไปฝากหกช่อง
พี่เซฟเท่าไหร่ พี่ยิงคนไปแล้วอ่ะ
ต้องยิงคนถึงจะฝากได้เหรอ
ไอ้พี่ ใช่มันเขียนว่ากำจัดทหารรับจ้าง ตรวจสอบไอเทม
เฮ้ย
อืม